ครับเดี๋ยวขอขออนุญาตให้คุณแม่ได้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าที่มาร้องสายไหมต้องรอดวันนี้อยากให้เราช่วยยังไงแล้วก็เรื่องเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นถึงได้ทุกข์ใจมาในวันนี้นะครับถึงตัดสินใจแบบมันไม่ไหวแล้วต้องมาอ่ะเชิญคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือเรื่องก็คือลูกชายนะคะคนโตแม่ได้มอบที่ดินและบ้านไว้ให้หนึ่งหลัง เพื่อที่ตอนนั้นเขาอายุแค่สิบขวบเพราะว่าแม่จะมีครอบครัวใหม่ แต่พอแม่เดือดร้อนแม่จะขอเข้าไปอาศัยอยู่ช่วงที่แม่ตกงานเดือนนี้ค่ะแล้วแม่ก็ป่วย แต่เขาปฏิเสธในการที่จะให้แม่เข้าไปอยู่ด้วยด้วยข้ออ้างต่างๆนานา แม่จึงมาขอความช่วยเหลือจากคุณเอกสายไหมนี่แหละค่ะให้ช่วยเหลือแม่นิดนึงพอแม่โทรไปทีไรเขาก็ตัดสายแม่แล้วเขาก็บล็อกเบอร์แม่ไปแล้วค่ะ
แล้ววันนี้คุณแม่ลำบากยังไงครับเนี่ย
คือแม่ยังไม่ได้ทำงานอะไรแล้วน้องคนเล็กเนี่ยลูกลูกของแม่เนี่ยค่ะป่วย ต้องหาหมออยู่บ่อยๆแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ต้องจ่ายค่าเช่าห้องอีกแม่ก็เลยตัดสินใจกลับไปขออาศัยลูกชายคนโตอยู่ ซึ่งเขาปฏิเสธมาแม่ก็ต้องร้องไห้ กลับมาที่ห้องเช่าอีก มาตั้งหลักที่ห้องเช่าอีกว่าจะทำยังไง
เห็นรูปที่นั่งรถเข็นคุณแม่เป็นอะไรครับ
ป่วยเป็นกรวยไตอักเสบค่ะเพราะแม่ขับแท็กซี่อยู่พักหนึ่ง ไม่ได้กินน้ำไม่ได้ลงจากรถ ก็เลยป่วย
อืม
จึงอยากจะขอลูกว่าเออแม่ไปอยู่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว ค่าเช่าห้องมันมาอีกเดือนหนึ่งแล้วแม่ยังไม่มีจ่ายเลย เขาก็บอกไม่ต้องหนูไม่ชอบน้องไม่ต้องให้มันมาเหยียบ แม่เลยมาร้องคุณเอกให้ช่วยเหลือนะคะ
อืม
แม่ครับย้อนกลับไปนิดนึงครับช่วยเล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยครับแม่ว่าตอนที่โอนบ้านให้ลูกชายเนี่ยครับ สาเหตุที่โอนไปเพราะอะไรครับ
ตอนนั้นเขาสิบขวบนะคะแม่ก็ตัดสินใจว่าเออตอนนั้นแม่อายุยังไม่เท่าไหร่ประมาณสามสิบเองมั้ง แม่จะมีครอบครัวใหม่ ค่ะ ก็เลยตัดสินใจโอนให้ลูกไปเลยก็ไปกรมที่ดินพาเขาไป ไปถึงกรมที่ดินเขาก็บอกแม่จะแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งไหมเผื่อลูกไม่เลี้ยง แม่ก็บอกไม่ แม่คิดว่าเขารักแม่เขาไม่ทำแม่หรอก แม่ก็เลยโอนให้เขาไปทั้งหมด จนมาวันนี้แม่ก็รู้สึกน้อยใจว่าทำไมเขาไม่รักแม่
หลังจากโอนไปวันนั้นนะครับคุณแม่ก็ยังเลี้ยงดูน้องตามปกติไหมครับแม่
ยังอยู่ค่ะก็ยังอยู่บ้านหลังนั้นก็รับซื้อของเก่าเมื่อก่อนรับซื้อของเก่า ก็ดูแลเขาส่งเขาไปโรงเรียน ก็ดูแลตลอดจนเขามามีภรรยาเนี่ยค่ะ เราถึงได้แยกกันแตกหักกัน
ตอนมีภรรยาลูกชายแต่งงานตอนแต่งงานไหมครับ
ไม่ได้แต่งค่ะเข้า
ตอนอายุเท่าไหร่ครับตอนนั้นลูกชาย
ตอนนั้น ยี่สิบกว่าๆค่ะ
ตอนนั้นคือลูกชายก็คือ
พาผู้หญิงเข้ามา
มาอยู่ที่บ้านของเรา
ค่ะ
จุดแตกหักเป็นตอนไหนครับคุณแม่
มันมีเรื่องไม่ดีเข้าบ้านนะคะ แม่ก็บ่น แล้วก็มีการทะเลาะกัน ก็เลย แม่ก็เลยตัดสินใจย้ายออกมาก่อน เพราะว่าเมียเขาจะไม่ออกมากินข้าวร่วมวงกัน ลูกชายก็เสียใจหน้าคว่ำแล้ว เมียเขาบอกว่าเดี๋ยวไปกินกับเพื่อน เรามองกิริยาลูกเราแล้วว่าเสียใจ ก็เลยกลับออกมาเช่าห้องอยู่ดีกว่า ก็ให้เขาอยู่กันไปตลอด จนมาที่แม่ไม่ไหวปีนี้ค่ะ เดือนเนี้ยที่วิ่งรถแท็กซี่ไม่ได้ แล้วก็ป่วย ก็เลยกลับไปขออาศัยเขาตอนป่วย
จุดจุดที่คุณแม่บอกว่าคือลูกสาวเอ่อลูกสะใภ้เนี่ยเขาเอาอะไรเข้าบ้านนะครับแม่ช่วยเล่า
พูดได้ไหม
พูดได้ครับ
เล่าเล่าได้
ก็มีพวกใบกระท่อมอะไรพวกยา
เรา เราเห็นแล้วเราไม่รู้สึก
ใช่อ่ะ มีเพื่อนเข้ามาตะโกนเรียก ไอ้เล็กไอ้เล็กมาเอาของ ตอนนั้นอยู่บ้านก็เลยบอกอะไรใบอะไร แม่ไม่รู้จักจริงๆตอนนั้นใบอะไร ไอ้หนิงมันรู้แม่ นั่นแหละค่ะ มารู้ตอนหลังค่ะ
ลูก
ว่าเป็นใบกระท่อม
คือลูกสะใภ้
ค่ะ
ติดด้วยไหมครับ
ลูกชายไม่เคยเห็นนะคะ แต่ลูกสะใภ้อ่ะ เขาต้มดื่มใส่ขวด
ก็เลยทะเลาะกันเรื่องนี้เรื่อยมาไหมอะ
ก็ มีเรื่องอื่นหลายๆเรื่องรวมๆกันนะคะ เขาไม่เคยสวัสดีเราเวลาเราไปไหนหาเขาอย่างเงี้ย
หลังจากนั้นแม่ออกมาอยู่บ้านเช่า
ค่ะ
อยู่กับสามีใหม่ไหมครับแม่
ก็อยู่พักหนึ่งค่ะ แล้วเขาเป็นเส้นเลือดตีบ แล้วเขาก็กลับไปอยู่ที่สุรินทร์ ทีนี้ก็อยู่กับไอ้คนเล็กสองคนค่ะ อยู่กันมาสองคนเนี่ย แปดปีแล้วค่ะ ก็แต่ยังกลับไปหาเขานะคะ ตอนเขาเป็นโควิด แม่ก็มีรถกระบะอยู่ตอนนั้น ก็ซื้อไก่ซื้ออะไรไปแขวนให้เขา ให้เขาเห็นหน้า เออ แม่เป็นห่วงนะ
ให้ลูกอะนะ
ให้ลูกคนโตอะค่ะ แต่พอเราบอกมาหาแม่หน่อยแม่ป่วย มันไกลหนูไม่ไปหรอกแม่ คำนี้จำไม่ลืมเลย แต่ก็รักเขาเหมือนเดิมอะค่ะ ไม่เคยคิดจะไปเอาบ้านคืน แค่อาศัยอยู่เฉยๆ พอไปที่ไหนก็ไม่มีใครเขาสนใจต้อนรับ แม่เคยคิดจะไปอยู่วัดก่อนแล้วด้วย แต่ไปแล้วคนเล็กมันลำบากเพราะมันต้องหาหมอ
คนเล็กเป็นอะไรบ้างนะครับแม่
เป็นปากแหว่งเพดานโหว่ค่ะ เดี๋ยววันที่สองก็ต้องหาหมออีก ถ้าไปอยู่วัดก็ลำบากอีกอะ
แล้ววันนี้อยากให้พี่เอกช่วยเหลือด้านไหนอะไรยังไงบ้าง
อยากให้คุณเอกช่วยไกล่เกลี่ยให้หน่อยค่ะ
อืมผมผม
แม่ไม่มีที่พึ่งแล้วค่ะ นอกจากคุณเอกสายไหมค่ะ
ผมขอย้อนกลับไปนิดนึงแล้ว พ่อของน้องเขาอะครับพ่อของลูกเนี่ยเขาเขาไปอยู่ที่ไหนแล้วอะครับตอนนี้
เขาเสียชีวิตไปนานแล้วค่ะ
อ๋อพ่อเสียชีวิตแฟนแฟนคุณแม่นะ
ใช่ คนแรกนะคะป๊าเขาใช่
คือเสียชีวิตไปก่อนแล้วคุณแม่ถึงได้มีครอบครัวใหม่อืม
ใช่ค่ะ
เสียชีวิตไปตอนลูกอายุกี่ขวบครับตอนนั้น
หลังจากที่โอนบ้านได้ประมาณสองปีนะคะ เขาติดเชื้อ เอช ไอ วี พูดได้ใช่ไหมคะ
พูดไปแล้วครับ
ขอโทษค่ะ
เขาเขาเขาป่วยเสียชีวิตแล้วกันนะครับบอกว่าเขาป่วยแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเอ่อในในในระหว่างอยู่ด้วยกันเนี่ยก็คือก็มีปัญหากันอยู่ใช่ไหมครับกับพ่อของน้องเขา
ใช่ค่ะ เขามีผู้หญิง แม่ก็เลยฟ้องหย่า
อ๋อผมเข้าใจแล้ว
เพราะ ก็หย่ากัน แล้วแม่ก็บอกเขาว่า เดี๋ยวเราให้ไปแสนหนึ่ง แล้วก็เอาบ้านเนี่ยให้เรามา เดี๋ยวเราเลี้ยงลูกเอง
อืม
แล้วก็ดูแลเขามาตลอด จน แม่คิดมีครอบครัวใหม่ก็เลยให้ลูกไว้ทั้งหมดเลยค่ะ
คุณแม่เนี่ยเลิกกับพ่อของน้องเขาก่อนคือฟ้องหย่าเพราะเขามีคนอื่น
ใช่ ใช่ค่ะใช่
พอฟ้องหย่าเสร็จพอได้ทรัพย์ได้บ้านมาปุ๊บเนี่ยคุณแม่เลยตัดสินใจยกบ้านเนี่ยให้ลูกก่อนที่จะตัวเองจะไปมีครอบครัวใหม่โอเคอ่ะเข้าใจได้ละ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าคุณแม่ครับ เอ่อถ้าลูกดูอยู่ดูข่าวอยู่เนี่ยคุณแม่จะบอกอะไรกับลูกคุณแม่มองตรงเลยครับค่อยๆคุย
แม่ไม่แม่กับน้องอ่ะไม่ต้องการอะไรเลย แม่ขอไปพักอาศัยแป๊บหนึ่ง ตอนนี้แม่แย่จริงๆ แม่ยังทำงานไม่ไหว เดี๋ยวพอแม่ทำอะไรดีขึ้น แม่ก็ออกมากับน้องอยู่เหมือนเดิมแหละ ให้แม่ตั้งหลักได้ก่อน แม่ไม่เคยคิดจะเอาบ้านคืนนะลูก แม่ให้หนู แล้วแม่ก็รักหนูอยู่แล้ว
พี่เอกครับเรื่องนี้ดูแล้ว
ก็เอ่อสสำหรับเคสนี้นะครับไม่ ไม่น่าจะยากเดี๋ยวผมประสานไปที่ลูกชายให้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ คุณแม่เขายังมีชีวิตอยู่นะครับแล้วก็ จะบอกว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุในครอบครัวมีปัญหาอะไรก็ตามแต่นะครับแต่ยังไงเขาก็เป็นเป็นแม่เรา นะครับพี่อยากจะให้เราเนี่ยได้ได้นึกคิดถึงตอนที่เรายังอยู่เด็กๆนะครับที่คุณแม่เขาเลี้ยงเรามาด้วยความยากลำบากแต่วันนี้คุณแม่เขายากลำบากเนี่ย เราจะทอดทิ้งคุณแม่เขาเชียวหรือนะครับ ผมว่ากลับมาคุยกันนะน้องนะกลับมาคุยกัน วันนี้มันยังไม่สายเกินไปคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ยังมีอีกหลายครอบครัวนะครับที่แม่เขาตายไปแล้วเขาไม่มีโอกาสได้กลับไปดูแลแม่เขาเลยด้วยซ้ำแต่วันนี้น้องยังมีแม่อยู่ เอาแม่กลับไปเลี้ยงดูสักนิดนึงนะครับตอนนี้แม่ก็ไม้ใกล้ฝั่งแล้ว สภาพก็เจ็บออดๆแอดๆแบบนี้คงจะอยู่กับเราคงจะรบกวนน้อง ไปไม่ได้อีกนานแล้วล่ะนะครับ ช่วยกลับมาดูแม่สักนิดหนึ่งเพราะว่าเรื่องนี้ทรัพย์สมบัติที่เขายกให้เราเนี่ยเขาฟ้องเรียกคืนได้นะครับ ถ้ากรณีเราไม่เลี้ยงดูเนี่ยเขาเรียกว่าฟ้องเนรคุณใช่ไหมพี่ต๋องเขาสามารถฟ้องเรียกกลับมาได้นะครับ แต่คุณแม่ไม่คิดจะทำอย่างนั้นเลย คุณแม่ขอแค่ช่วงนี้ซึ่งคุณแม่เจ็บป่วย ไม่สามารถหาเงินได้นะครับ ให้คุณแม่ไปอยู่สักนิดนึงน้องเนี่ยถึงว่าจะต่างพ่อแต่ก็แม่เดียวกัน เราก็ต้อง ช่วย